สวัสดีครับ สิริภพนะครับผม welcome สู่บ้านผมนะครับนี่บุบ้านดับเบิลทีโอครับเพิ่งซื้อใหม่ได้2 เดือนกว่าบ้านเลขที่ 22/21 นะครับเนื้อที่160 ตารางวาครับเชิญครับเชิญเข้าบ้านผมครับ เป็นเงินจากการทำ network ล้วนๆนะครับ อันนี้ก็รถของผมเองอันนี้ของลูกชายผมนะครับ เรามาดูส่วนตรงนี้ดีกันดีไหมครับ นี่ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ จอมหิวครับเดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะเข้ามากินขนาดไหนนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ จอมหิวเลยนะครับปลาบ้านผม อันนี้กันเป็นสระว่ายน้ำบ่อปลาใหญ่ที่ผมกำลังสร้างเรือนรับรองนะครับเป็นห้องประชุมสำหรับบรรดาทีมงาน downline นะมันร้องเพลงคาราโอเกะมาดูหนังฟังเพลงแล้วมาทำห้องประชุมกันครับ อันนี้เป็นส่วนของ ข้างในบ้านนะครับเชิญครับเชิญเข้าในบ้านครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่คนอื่นนะครับหน้าพานะครับขออนุญาตนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีการ meeting เรื่องแผนนิดหน่อยครับข้างในครับ
โอ้ ลองนู่นลองนี่แต่งหน้าทำทุกอย่าง
เราก็อันนี้เป็นที่ประชุมชั่วคราวไปก่อนในณวันนี้นะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ
คนที่200กว่าคน
เราจะตัดเข้าแผนนะครับเรา มาดูเรื่องแผนงานของ S เดอร์กันว่าเป็นไงครับเดี๋ยวผมจะ เราเสนอแผนจากนี้ไปครับแล้วเจอกันภาค2นะครับสวัสดีครับ